แบตก็จะหมด
แต่นางสุชาดานั้นไม่ได้ไปเกิดเป็นเมียพระอินทร์ เพราะขี้เกียจทำบุญทำทาน ทาแต่แป้งแต่งแต่ตัว ตายไปเป็นนกขยางขาวเหมือนแป้งเลยทั้งตัว แต่สุดท้ายก็ได้ไปเป็นเมียพระอินทร์
อืม
พระอินทร์ แนะนำให้รักษาศีลห้า นางก็ปฏิบัติศีลห้า ไม่ขาดตกบกพร่อง พระอินทร์ไม่แน่ใจ กลัวจะรักษา ศีลห้าไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ลงมาทดสอบอารมณ์เขาเรียกว่ามาสอบอารมณ์ นกขยางนี่เล่าให้ฟังย่อๆนกกระยางอาศัยกินปลาตายไม่กินปลาเป็น อยู่ในซอกเขา พระอินทร์เสด็จลงมา เนรมิตปลาตายผ่านหน้า นางเห็นปลาตายก็จิกแป๊บเข้าไป ขยอกขยอกจะขยอกขยอกจะกลืน พอจะกลืนปลาก็ดิ้น ดิ้นนางนกขยางก็เอ้านี่มันไม่ตายนะคายออกมา หาใหม่รอใหม่ ปลาตายมาอีกครั้งที่สองครั้งที่สามเหมือนกัน สุดท้ายไม่ได้กิน เพราะเวลาจะจะกลืนนี่มันดิ้น ก็เลยคายออกมา พระอินทร์เห็นว่านางนี่รักษาศีล ห้าบริสุทธิ์ ก็เลยบอกว่านี่ เราไม่ใช่คนธรรมดานี่แหละคือพระอินทร์ ซึ่งเป็นอดีตสามีของเธอตั้งแต่เป็นมนุษย์ ชื่อนายมฆมนพ เธอชื่อนางสุชาดา เอ่อมาทดสอบ อารมณ์ของเธอว่าที่แนะนำให้รักษาศีลห้าเนี่ย ได้ปฏิบัติจริงไหม วันนี้เรามาเห็น น้ำใจของเธอรักษาศีลห้าสมบูรณ์ ปลาตายลอย มาสามตัวนี่ไม่กิน ไม่กินไม่กิน เพราะมันไม่ใช่ตายแท้มันเป็น พระอินทร์ก็เลยกลับ ท่านดาวดึงส์ แล้วก็แนะนำให้นางรักษาศีลห้า ตลอดชีวิต นางก็ปฏิบัติ ต่อมานางกินแต่ปลาตายมันก็อดอยาก ผอมลงผอมลงก็เลยตาย แต่นางตายไปกับศีล ไปเกิดเป็นลูกสาวช่างหม้อ เกิดเป็นลูกสาวช่างหม้อ รูปร่างสวยงามเป็นลูกสาวคนเดียว ไม่อดไม่อยาก เป็นคนใจบุญสุนทาน รักษาศีลห้าตั้งแต่วันเกิด ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักไม่ขโมย ไม่โกหกพกลมไม่กินของมึนเมาเน่าเหม็น พออายุสิบหกปี พระอินทร์อยู่บนชั้นดาวดึงส์ก็เอ๊ะคุณสุชาดานกขยางมันไปไหนนี่ วันนี้ยังไม่มาเลยเกิดในเมืองสวรรค์ มองไปมองมาอ๋อเขาไปเกิดเป็นลูกสาวช่างหม้อในเมืองพาราณสี นี่เป็นสาวแล้วนี่รูปร่างสวยงาม พระอินทร์ก็เลย เอารางวัลมาให้ เอารางวัลมาให้มาถึงเมืองพาราณสีก็เนรมิตเกวียนหนึ่งเล่มงัวสองตัวรากเกวียน ในเกวียนนั้นใส่ทองคำเต็มเล่มเกวียนเลย เต็มเล่มเกวียน ตีข้องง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 องเจ้าข้าเอ้ย บ้านนี้เมืองนี้ใครรู้จักศีลห้าไอ้มารับเอา มาศีลห้า เราจะมีรางวัลมอบให้ เป็นทองคำหนึ่งเล่มเกวียน ไปตีคลองลองเปล่าหาในเมืองพาราณสีตั้งแต่เช้าจนค่ำ ไม่มีใครรู้จัก ถามกูถามเมืองวุ่นวี่วุ่นวายว่าเฮ้ยศีลห้ามันเป็นยังไงศีลห้านะมันคืออะไร ไม่มีใครรู้ ตอนค่ำๆก็มาที่บ้านนอสอสุชาดา นอสุชาดาได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าหนูรู้จักเจ้าค่ะ ศีลห้าพระอินทร์ก็ถามว่าศีลห้าคืออะไรบ้างนางก็เล่าให้ฟัง หนูรู้รู้ศีลห้าหนูปฏิบัติไหมปฏิบัติปฏิบัติยังไง ปฏิบัติหนูก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้แต่ยุงก็ไม่ตบไม่ตี ไม่ลักไม่ขโมยไม่ฉ้อไม่โกงไม่ประพฤติผิดเรื่องความรักไม่ไปแย่งผัวใครเมียใคร ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ของเหมือนของเมาเป็นฝิ่นเป็นกัญชาสี่สิบห้าสิบอะไรไม่กินไม่ดื่มไม่ซื้อไม่ขาย พระอินทร์ก็บอกว่าโอ้นี่นาง รักษาได้จริงตอบได้ทุกข้อเลย มอบทองคำให้หนึ่งเล่มเกวียน หนึ่งเล่มเกวียน พระอินทร์ก็กลับตอนจะกลับพระอินทร์บอกเอ้นี่ ให้ทองคำนางสาวสุชาดาหนึ่งเล่มเกวียนนี่นางจะเป็นอันตราย เกิดมีใครมาปล้นตายแง่ๆเลย ก็ลอยเนรมิต
<laughs> แวะนะ
ฟักทองหนึ่งเอ่อทองคำหนึ่งเล่มเปลี่ยนเป็นฟักทอง จึงได้เรียกว่าฟักทองตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้
อ๋อ เหตุแห่งฟักทอง
แล้วก็ทำให้เป็นลอนๆเพื่อให้นางได้แบ่งเอาไปซื้อไปขายเลี้ยงชีวิต โอ้โหเล่มเกวียนเนี่ยมันไม่ใช่น้อยอ่ะ มันก็บอกปิกอัพเนี่ย
<chuckles>
ถ้าใส่ปิกอัพก็เต็มปิกอัพเนี่ย เต็มปิกอัพ เออนางก็เลยสบาย เพราะฉะนั้นศีลห้านี่เวลาพระให้ศีลนี่ ตอนท้ายๆพระจะบอกอิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเล สุขติงยันติ สีเลนะสุขติงยันติ การรักษาศีลเนี่ย จะได้ไปสู่สุคติ คือไปเกิดในที่ดีๆเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเกิดเป็นเจ้าคนนายคน ไม่ต้องอดต้องอยากหาบกระดอนคอนกระเดียวเที่ยวขอทานอะไรลำบากเงี้ย สบาย สีเลนะโภคสัมปทาร่ำรวยใช่ไหมนางสุชาดารวยทองคำหนึ่งเล่มเกวียนเลย รักษาศีลห้า หนึ่งตั้งแต่ชาติเป็นนกขยาสอง เป็นมนุษย์ สิบหกปี ได้ทองคำหนึ่งเล่มเกวียน เอ่อพระอินทร์มอบทองคำให้แล้ว นางก็เออพระอินทร์ก็กลับ แล้วก็สั่งนางนสสุชาดาว่า เธอได้ทองคำหนึ่งเล่มเกวียนแล้วก็รักษาศีลต่อไป ไม่นานเกินรอ เราก็จะได้ไปอยู่ร่วมหอ ในเมืองแมนแดนสวรรค์ร่วมกัน ว่าแล้วพระอินทร์ก็เลยไป ต่อมานางไม่นานนักนสสุชาดาก็ตาย ตายแล้วไปเกิดที่ไหนอีก ตายแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็นลูกสาวอสูร เป็นลูกสาวอสูรในเมืองพาราณสีนั่นแหละ เป็นลูกสาวเดียวไม่มีใครมาเกิดร่วม คนมีบุญนี่ไม่มีใครมาเกิดร่วมมาก เกิดคนเดียวลูกเป็นรูปร่างสวย แต่พ่อเขาแก่แม่เขาแก่ พ่อกับแม่นั้นจะแต่งงานกันแล้ว จนแก่ถึงมี มีครรภ์มีมีลูกมีเต้า เกิดมาก็ชื่อให้นสสุชาดา เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนชื่อ เป็นมนุษย์ก็ชื่อนางสุชาดาตายเป็นนกขยางก็ชื่อนกขยางสุชาดา ตายเป็นลูกสาวช่างหม้อก็ชื่อสุชาดา ตายเป็นลูกสาวอสูรก็ชื่อนอสอสุชาดา ชื่อมันติดพันมาหลายภพหลายชาติ พอเป็นลูกสาวอสูรอายุได้สิบหกปี พ่อเขาก็คิดคุยกันกับพ่อกับแม่คุยกันว่านี่ ลูกเรามันโตแล้วเราก็แก่แล้ว เราหาลูกเขยเถอะ เผื่อเราตายแล้วใครจะ ดูแลทรัพย์สมบัติและลูกสาวเราจะอยู่ยังไงมันเป็นผู้หญิงคนเดียว หาครอบครัวให้ก็ตกลง ตกลงประกาศหาลูกเขย ใช้วิธีประกาศหา เอ้บ้านเราก็ยังไม่มีใครประกาศหานั่นนี่มาอยู่ด้วยหลายปีเลย
<chuckles> อืม
อสูรประกาศหา
สนใจไหมพ่อ
ให้หนุ่มร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองเนี่ย มาเข้าแถวกัน เข้าแถวแล้วให้ลูกสาวเลือกเอา ให้พวงมาลัยพวงหนึ่ง บอกไอ้หนูชอบใครคล้องพวงมาลัยเลย จับมือสวัสดีคล้องพวงมาลัย พ่อจะจัดพิธีแต่งงานให้ โอ้ยหนุ่มร้อยเอ็ดเจ็ดสมเมืองมามืดฟ้ามัวดิน พวกหนุ่มทั้งหลายคืนนั้นพอได้ทราบข่าวไม่ได้นอน เพราะลูกสาวอสูรนั้นสวยสวยมากสวยมากงามมาก มากันเข้าแถว พอถึงเวลาเข้าแถวพ่อก็ให้พวงมาลัย นางสาวสุชาดาก็เข้าไปจับมือสัมผัส คนที่หนึ่งที่สองไม่ชอบ พระอินทร์มองมาจากชั้นดาวดึงส์ว่านสสุชาดา ซึ่งเป็นลูกสาวช่างหม้ออยู่ในเมืองพาราณสีนี่มันไปยังไง ปันนี้ยังไม่มาเมืองสวรรค์ พอมองลงมาท่านเอง ตาย คุณสุชาดากำลังจะเลือกคู่ จะมีแฟนก่อนเราแล้วเนี่ยมันจะไม่ลืมเราแล้วเนี่ย พระอินทร์ก็รีบเหาะลงมาเลย
อืม
แปลงร่างเป็นอสูรแก่
หวงเมียนะ
ยืนไปยืนท้ายสุด
พระอินทร์นี่หวงเมียน่าดูนั่นน่ะ
หางแถวสุดเลย ตอนนั้นนางสุชาดากำลังเลือกคู่อยู่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
<chuckles>
คนเป็นพันๆนะไม่รักใครเลย ผ่านหมด พอไปถึงอสูรแก่คนสุดท้าย จับมือปั๊บคล้องพวงมาลัยเลย คุณพ่อของเขาคือ พ่ออสูรเนี่ย เห็นลูกสาวไปเลือกลูกเขยให้คนแก่รุ่นปู่ ก็เตะอกผางเลยใช่ใช่ใช่อีหนู มึงทำพ่อถึงขนาดนี้เชียวหรือ มึงเลือกลูกเขยเอารุ่นปู่จะหรือ อ่าเลือก มึงเลือกผัวเอารุ่นปู่หรือมาเป็นลูกเขยให้พ่อ มาเป็นลูกเขยพ่อ โกรธให้ลูกสาว โกรธให้ลูกสาว พระอินทร์ก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยอุ้มนางสุชาดาเหาะขึ้นไปบนสวรรค์บนฟ้า ก็บอกว่านี่ท่านอสูรเรานี่ไม่ใช่คนธรรมดาเราคือพระอินทร์ เรามาวันนี้เราจะมาเอานางสุชาดา ไปเป็นมเหสีของเราบนชั้นดาวดึงส์เทวโลก ท่านไม่ต้องห่วงว่าแล้วก็บายบายไปเลย นางสุชาดาก็ ไปเป็นอัครมเหสีพระอินทร์
อืม
อยู่บนเช่าชั้นดาวดึงส์เท่าทุกวันนี้
อืม
เรื่องก็ จบลงเพียงเท่านี้
สาธุ
ทีนี้ก็อยากจะเล่าเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็จะเล่าให้ฟังว่า
ยังมีอยู่หรือ
ทำยังไงถึงจะได้เป็นพระอินทร์
เอา